สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมกลับจากทำงานมา นาฬิกาไม่เดินครับ แบตเตอรี่ถ่านหมดครับแต่ผมมีวิธีให้ถ่านกลับมาเดินต่อได้ครับ อีก2 หรือ 3 วันครับ เนี่ยครับ นาฬิกาเราไม่เดินครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ นาฬิกาเราไม่เดินใช่ไหมครับผมมีวิธี บอกครับเราก็งัดถ่านเราขึ้นมาเลยนะครับ งัดถ่านเราขึ้นมา เรางัดถ่านเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาถ่านของเราเนี่ยครับ มาเอาตรงท้ายถ่านออกครับเอาคีบ จับเลยครับได้ง่ายครับเพราะมันแข็งครับ ถ้าเราจะเอา มีดงัด ก็ได้ครับแต่ก็จะนานหน่อยครับ คัตเตอร์ แต่เราใช้คีมบีบนะครับ เอาคีมบีบไปที่ตรง ของถ่านแหละครับ พอบีบแล้วได้แบบนี้ใช่ไหมครับ บีบไปได้แบบนี้เลย พอมีช่อง เราก็เอาไขควง ปากแบนนะครับ งัดเข้าไปตรงนี้นะครับ เอาไขควงปากแบนงัดตรงตูดเลยนะครับ งัดตรงตูดออกเลย เนี่ยนะครับออกแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาไปใส่ในการเราเลย นี่นะครับรับชมนะครับ เอาไปใส่ในการเลย ดูนะครับ เอาไปใส่ในการเลย นี่ครับ ในการเราก็เดิน ใช้ได้ 2-3 วันเลยครับฝ่ายเราจะซื้อถ่านใหม่ครับ ครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามครับขอบคุณมากครับ